สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับพบกันวันนี้ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นำข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวนาครับ ชาวนาจะได้เงินไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทนะครับอันนี้เฉพาะชาวนาที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ และเป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต 2567/68 เอาไว้นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ เพื่อพิจารณาช่วยเหลือในกรณีราคาข้าวเปลือกนาปรังตกต่ำนะครับที่ประชุมนบข.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติก็มีมติ ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทโดยจะได้เงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร ให้ไปเลยนะครับ ซึ่งจะได้ ก็ต่อเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนนะครับเพราะว่าเบื้องต้นนบข.เห็นชอบแล้วแล้วก็จะชงเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ ก็หลังครม.อนุมัติก็จะได้เงินกันนะครับสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรัง เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต 2567/68 เอาไว้นะครับ ทีนี้ส่วนคนที่ปลูกข้าวนาปรังอยู่แล้วขณะนี้ปลูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยลงทะเบียน ปลูกข้าวนาปรังของปีการผลิต 2567/68 ไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้เงินต้องติดต่อลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังโดยลงทะเบียนภายในไม่เกิน 30 เมษายน 2568 นะครับ ทางการ กระทรวงเกษตรนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรยังเปิดโอกาสให้ ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังได้ถึงไม่เกิน 30 เมษายน 2568 ย้ำคนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังจะต้องยังไม่เกี่ยวข้าวนะครับคือยังมีข้าวอยู่ในนาขณะนี้และไปติดต่อลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังเพื่อเขาจะได้ตรวจสอบได้ว่าปลูกจริงหรือเปล่าปลูกกี่ไร่ทำนองนี้นะครับ พอลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่ 10,000 บาทนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนปลูกนะครับ ส่วนคนที่ลงทะเบียนปลูกเอาไว้แล้ว อันนั้นได้แน่นอน ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทอันนี้ ได้เป็นกรณีพิเศษเพราะ ราคาข้าวเปลือกนาปรังตกต่ำนะครับจึงมีการช่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ